สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆ มาผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ นี่เชฟเราก็เติมนะครับ เติมอันนี้คือยาฆ่าเชื้อนะครับ ที่ทำให้ปลาไหลมันไม่ค่อยคาวเนาะ พอเชฟใส่เรียบร้อยแล้ว เชฟก็มาผัดพริกแกงครับ ตอนนี้เชฟผัดพริกแกงอยู่ เชฟบอกได้แล้ว ได้แล้ว ใส่เนื้อปลาไหลลงไปกับพริกแกงครับ ตอนนี้เชฟเราก็ทำการใส่เนื้อปลาไหลแล้ว เชฟทำการคุเลงคุเลคุเลหน่อยนะครับ เชฟเรา แหม เชฟดีนะครับเนี่ย เชฟเมืองกำแพงเพชรเลยนะครับ เชฟคนนี้ นี่ครับ ผัด นี่ครับ หอมๆ ครับผม มาครับ ใครจะอยากกินก็มานะครับผม นี่เชฟก็ได้ทำการใส่เครื่องลงไป นี่ปรุงแล้วครับ เริ่มปรุงแล้ว เริ่มปรุงแล้ว ใส่เครื่องผัดลงไปแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ปรุงเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็เริ่มแล้วนะครับ นี่ครับผม เอาวิวหน่อย เอาวิวหน่อย นี่สวยมากครับ จังหวะนี้ ควัน ดูควันขึ้นนะครับ ปลาไหลครับ ปลาไหลนานะครับ สดๆ เลย นี่เชฟใส่กะเพราลงไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันก็รูปร่างหน้าตาก็ ข้าวสวยร้อนๆ นะครับ ผมว่าอร่อยแน่เลย นี่ครับผม มาอีกครับ มานี่ยังใส่ไปอีกหน่อยครับ ขอเพิ่มกะเพราอีกหน่อย เมื่อกี้ไม่สะใจครับผม